โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับอตาลันตาจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากอังกฤษเกมแรกเนี่ยอตาลันตาบุกถล่มมา 3-0 กลุ่มความได้เปรียบไว้เยอะจริงๆนะครับล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเวโรนามา 2-2 ในเกมลีกรั้งอันดับ 6 ในเกาโชนะครับคืนนี้กาสเปรินีเตรียมจัดเต็มครับประตูในรายการนี้ก็จะกลับมาใช้ฮวนมูโซ่เหมือนเดิมนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยแกนหลักทั้งนั้นเลยครับพวกมาเช่นเดรูนซัปปาคอสตาเอเมอร์สันมาริโอปาซาลิตเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับคูน่าชาวเคเตไลเร่จาลูกัสกามาก้าครับก็ยิงใส่ลิเวอร์พูลในเกมแรกมาแล้วครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแม่ถือว่าฟอร์มแย่ต่อเนื่องนะครับแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซมา 0-1 ทำให้หล่นมาเป็นอันดับ 3 ของลีกตอนนี้นะครับต้องเดาใจการจัดทัพของเจอเก้นคล็อปเหมือนกันตัวเจ็บก็มาติปเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์อย่างเงี้ยมาเจ็บเพิ่มนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยประตูได้คือดูแล้วก็น่าจะต้องจัดเต็มนะครับอลิซงเบเกอร์ครับแบ็คขวาจะเป็นเทรนต์ทางซ้ายดูโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นฟันไดส่วนอีกคนไม่โกนาเต้ก็เจ้าหนูควานซ่านะครับด้านกลางแม็กลิสเตอร์โซบอสไล เอนโดไม่ก็เคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกก็ซาร่ากับดีอาร์ตลงแน่ๆส่วนหน้าเป้าน่าจะเปลี่ยนมาใช้ดีโก้โจต้าออสตาร์ตัวจริงบ้างนะครับโดยมีกักโปกับนุนเยสรอโอกาสที่มานั่งสำรองแน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลยังบุกมาเป็นต่อนะครับอย่างที่บอกไปพออตาลันต้าบุกชนะเกมแรกคือกลุ่มความได้เปรียบเยอะมากนะครับแพ้2ประตูคาบ้านยังเข้ารอบเลยครับส่วนลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกจะต้องบุกมายิงด้วยระยะห่าง3ประตูขึ้นไปนะครับเกมอตาลันต้าทำให้เห็นในเกมแรกว่าแม่พวกเขาเป็นทีมที่บทจะเน้นบทจะเล่นในเกมยุโรปขึ้นมาก็ทำได้ดีนะครับยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านแล้วก็ประกอบกับลิเวอร์พูลห่วงหน้าพะวงหลังด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมีเกมพรีเมียร์ลีกรออยู่อีกสถานการณ์ในลีกก็แม่ถือว่าไม่ดีแล้วด้วยนะครับดังนั้นมันก็อาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจเหมือนกันครับยิ่งเกมนี้อตาลันต้าเล่นในบ้านเคยยิงมาแล้ว3ลูกในแอนฟิลด์ด้วยวัดใจอตาลันต้าครับพี่เจตมองว่าเกมนี้น่าจะเดินหน้าต่อไม่แพ้ลิเวอร์พูลเป็นอย่างน้อยแล้วเข้ารอบนะครับให้เชียร์อตาลันต้าเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย